That night was incredible, so were the decibels. Couldn't hear my thoughts. Something like a chemical, it's something medical. I looked at her, I was lost. In her eyes, in the music, in the way she moved. She had me hooked, time to sound the alarm. Looked at her, I could tell she was looking too. I looked away and felt her grabbing my arm. She said, I wanna move to the left. I was by her side, I wanna move to the right. Took me for a ride, she pulled me down to the front. Took me by surprise, she had her head rocking, hips popping. Baby, don't you stop, she said, dance. Come on, let your body.
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวจรวดแล้ว แล้วก็กำลังรอรถไฟหัวจรวดเรียกอยู่ เพราะว่าเรามาเร็วแบบกว่าเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ แล้วก็คือมีแอปมันมาแนะนำว่าถ้าใครที่อยากนั่งรถไฟหัวจรวดที่จีนนะคะ เราแนะนำให้โหลดแอปนี้ มันคือแอปแบบนี่มันคือแอปที่เอาไว้ซื้อตั๋วรถไฟนะคะ แล้วมันดีมากๆตรงที่เขาแบบเขาจะเด้งหน้าจอล็อกของเราอย่างนี้เลย แล้วก็เขาก็จะแจ้งเวลา แล้วก็แจ้งว่าเราได้นั่งตู้ไหนอะไรยังไงนะคะ คือสะดวกมากๆ เดี๋ยวแปะชื่อแอปเอาไว้ให้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเสียงรบกวนดังมาก เดี๋ยวไปเจอกันบนรถไฟนะคะทุกคนรถไฟหัวจรวดก็มารอแล้วนะคะ ที่สถานีนี้เลยขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแผนต่อไปก็คือ เดี๋ยวพอนั่งรถไฟไปถึงเซี่ยงไฮ้เนี่ย ก็คือต้องไปรับคุณแม่ต่อเลยที่สนามบิน เพราะว่าเครื่องคุณแม่ลงตอนสี่โมงเย็น แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะมานั่งรถไฟจากหางโจวไปเซี่ยงไฮ้อะ แล้วนั่งรถไฟความเร็วสูง มันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปเก็บบรรยากาศรอบเมืองกันว่าเป็นยังไงสถานีต่อไปเซี่ยงไฮ้แล้วนะคะ ทุกคนจะถึงแล้ว โอเค ถึงเซี่ยงไฮ้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าคุณลุงข้างๆเหม็นกลิ่นเหล้ามากคือนั่งมาแบบชั่วโมงครึ่งคือดมยาดมอย่างเดียวเลยเพราะแบบเหม็นกลิ่นเหล้าสุดๆ ไม่เข้าใจว่าคุณลุงไปกินอะไรมานะคะ เดี๋ยวเราอ่ะ ตอนนี้กำลังจะไปรับคุณแม่ที่สนามบินกันเดี๋ยวจะมุด เอ็ม อาร์ ที เซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปเจอคุณแม่ที่สนามบินกันนะคะ บินเซี่ยงไฮ้อยู่ติดกับรถไฟหัวจรวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสนามบินกันไปรับคุณแม่กันคือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ นั่งแบบเดินออกมาจากสถานีรถไฟหัวจรวดมาฝั่งนี้ก็เป็นสนามบินเลย ก็คือว่าคุณแม่ยังไม่ออกมาจากเครื่องเลยนะคะ คือยังไม่ได้แบบเดินเข้าเกตหรือว่าสแกนตรวจวีซ่าอะไรเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปนั่งรอคุณแม่กันก่อน อันนี้ก็คือน่าจะเข้ามาในสนามบินแล้ว แต่ว่า กำลังเดินตรงต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้จุดหมายนะคะ โอเคแล้วเราก็มานั่งรอคุณแม่นะคะ เพราะว่าแม่ไลน์มาบอกว่าเครื่องเพิ่งจอดเองทุกคนแบบยังไม่ได้ตรวจตมหรืออะไรเลยนะคะ แล้วเราก็นั่งเล่นรอแม่อยู่แถวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพาแม่ไปโรงแรมกัน เดี๋ยววันนี้จะถ่ายมาให้ดูว่าโรงแรมที่พาแม่ไปพักเป็นยังไง เพราะว่าเราอะจองแบบให้มันใกล้ติดหอไข่มุกที่สุดนะคะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าโรงแรมหน้าตาเป็นยังไง ก็คือว่าเหตุการณ์ชิบหายได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ คืออีตรงที่เรามารอเมื่อกี้มันคือของกัวเน่กัวเน่ก็คือแบบคนที่บินภายในประเทศจีนอย่างเดียวไม่ได้แบบมาจากประเทศจีนนะคะ แล้วคือถ้าเกิดสมมติว่าจะไปรับคนที่เพิ่งบินมาจากต่างประเทศอะคือมันต้องไปอีก terminal หนึ่งก็คือ terminal one นะคะ แต่คือคุณแม่เราอะไม่ได้บอกว่าลง terminal ไหน เพราะว่านางอะไม่รู้แล้วเราก็เลยมารอ terminal นี้สรุปก็คือต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปอีกหนึ่งสถานีนะคะ ถึงจะถึงแบบสนามบินตรงนู้นก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวไปนั่ง เอ็ม อาร์ ที กันค่ะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองนั่งไปดูหนึ่งสถานีนะคะ ที่ Terminal One นะนี่ ก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า คือตอนนี้มันงงมาก เพราะว่าแม่บอกว่าอยู่ Terminal Two ใช่ป่ะ แล้วคือเมื่อกี้เราไปดูอีตรงป้ายที่มันแบบเป็นเครื่องบินลงมาแล้วก็แบบตอนกี่โมงกี่โมงเนี้ย ปรากฏว่ามันไม่มีมาจากไทยเลย มันมีแต่แบบมาจากจีน เราก็เลยลองไปถามพนักงาน ซึ่งพนักงานบอกว่าเออมันอยู่ Terminal หนึ่งนะ แล้วก็คือเราก็เลยลองมา Terminal หนึ่งสรุปทุกคนก็บอกว่าอยู่ Terminal สองเราก็เลยอ้าว สรุปยังไงคะ นี้เราก็เลยเดินมา Terminal One ดูก่อนนะคะเผื่อแบบมันมี ทุกคนว่ามันใช่ป่ะแบบ Terminal One มันคืออันนี้ไหม เพราะว่าตรงนี้ก็แบบมีป้ายกัวจี้ แกว่ามันใช่ปะเนี่ยคือว่าตอนนี้แบบเดินแบบไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าสรุปคุณแม่อยู่ที่ Terminal หนึ่งหรือ Terminal สองกันแน่ เดินมากัน โอเคทุกคนคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ คือว่าที่เซี่ยงไฮ้มันมีสองสนามบินก็คือสนามบินหงเฉียวกับสนามบินผู่ตงแล้วคือเราอ่ะเข้าใจว่าแม่ลงหงเฉียว เราก็เลยมารอแม่ที่หงเฉียว เพราะว่าแม่ไม่ได้บอกอะไรเลยว่าแบบเออลงสนามบินไหนเราก็เลยเออคิดว่ามาต้องหงเฉียวแน่ๆก็เลยมารอหงเฉียวสรุปแม่ขึ้นที่ผู่ตงนะคะ ทุกคนก็คือแบบ โอ้ เราก็เลยตัดสินใจมานั่ง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ไปรอคุณแม่ที่โรงแรมแทนนะคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังมุด เอ็ม อาร์ ที เซี่ยงไฮ้เพื่อไปโรงแรม โรงแรมที่เราจองก็คืออยู่ตรงหนันจิงตงลู่เลยนะคะ ที่แบบเป็นจุดท่องเที่ยวของเซี่ยงไฮ้ คือเรานอนเป็นโรงแรมนี้นะคะ โรงแรมชื่อว่าเฉียนจี้จิวเตี้ยนอยู่เซี่ยงไฮ้เลย อันนี้ก็คือเป็นห้องนะคะที่เราได้ แล้วก็เขาให้เซ็ตแปรงสีฟันมาด้วย นี่ได้มาแล้วไปดูห้องกันค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นห้องประมาณนี้ ทำรูมทัวร์ให้ดูเดินเข้ามาก็คือจะเจอเตียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบเซตชาจิ๋วๆแล้วก็น้ำให้ แล้วก็นี่เป็นโทรทัศน์ อันนี้ก็โซนห้องน้ำนะคะ มี นี่แยกโซนเปียกโซนแห้งด้วย แล้วก็มีสบู่ให้ก็ถือว่าโอเคเลย โอเค คุณแม่มาแล้วนะคะทุกคนลงไปรับคุณแม่กันค่ะ คนแล้วตอนนี้เราก็ได้เจอกับ คุณแม่แล้วค่ะ คุณแม่เราในที่สุดก็มาแล้วนะคะ ก็คือลงเครื่องตั้งแต่กี่โมงนะแม่ ประมาณสี่ห้าโมง สี่โมงจนตอนนี้ทุ่มครึ่งเพิ่งจะถึงห้อง โอเค เราจะพาคุณแม่ไปกินข้าวกันนะคะ ที่เป็นร้านแบบได้ในตาจงเตียนผินประมาณห้าดาวได้ แต่ว่าเราไม่เคยกิน จะพาคุณแม่ไปลองกินกันนะคะ ไปลองดูกันว่าร้านนี้จะอร่อยไหม นี่เราพามาถนนหนานจิงตงลู่ดู วันนี้ก็คนน้อย เพราะว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ มากินร้านนี้นะคะ ร้านชื่อช่างหยางเมี่ยนก็คือแบบมีคนแนะนำมาในต้าโจง แล้วเราก็แวะพานามาดูนี่นะคะรองเท้าไนกี้ แล้วเราก็แวะมากินนี่นะคะ โอวัลตินกับชาไทยนี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ามันอร่อยไหมแบบเขาเอาโอวัลตินมาผสมกับชาไทยบ้านเรา แล้วก็แวะมาลองหมวกกันนะคะ นี่ ไม่ดีน่ารักไหม โอ้ยคุณแม่เราซื้อคนละสีดิ เรียบร้อยเสียตังค์เรียบร้อยนะคะ ขอให้คุณแม่ซื้อให้ขอบคุณค่ะ แล้วก็มาเอาชานมนะคะ นี่ได้แล้ว อันแก้วแรกสั่งเป็นชานมผสมโอวัลติน แก้วที่สองสั่งเป็นน้ำมะม่วงชีส นี่โอวัลตินผสมชาไทยมาชิมกันว่าจะอร่อยไหม ก็แวะมาดู Adidas คือที่จีนแบบแซมบ้าสีเยอะมาก แล้วก็น่ารักด้วย มาดูกันว่าเราจะได้น้องแซมบ้ากลับบ้านกันไหม น่ารักมาก สีแดงก็น่ารัก
ไม่รู้ถูกป่ะนะปกติไม่เคยใช้นะรูดอย่างเดียวก็
แล้วเราก็ได้รองเท้ามาอีกหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ของเราเป็นสีแดงของคุณแม่เป็นสีฟ้า พวกเราอะซื้อ Adidas เยอะแบบซื้อมาสี่ห้าคู่นะคะ ก็จนเขาแถมแถมอันนี้ให้ช่วยน้ำชา งงมาก Day two in เซี่ยงไฮ้เดี๋ยววันนี้จะมาพูดแผนให้ฟังว่าจะพาคุณแม่ไปไหนบ้างนะคะ ที่แรกก็คือเราต้องไปส่งญาติที่ดิสนีย์แลนด์ก่อน เพราะว่าน้องๆอยากเข้า park แต่ว่าเราไม่ได้เข้านะคะ ก็เลยจะไปเดินเล่นอยู่แค่โซนข้างนอก แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไปกดตังก่อน เพราะว่าคุณแม่พกแต่เงินสดมานะคะ เดี๋ยวจะแบบไปกดตังแล้วเอาไปใส่ Alipay ให้คุณแม่ จะพาคุณแม่หาอะไรกินใน Family Mart ก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวเช้าโรงแรมมันหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวแบบไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้มันไม่มีอะไรกิน ต้องซื้อน้ำพกไปด้วยนะ เปิดฝั่งนี้ นี่ สองขวด ก็มาซื้อตั๋วที่เครื่องนี้นะคะ ง่ายๆ แล้วก็ใส่แบงค์ลงไป แล้วก็มีตั๋วออกมา เดี๋ยวเราไปนั่งเปลี่ยนสายที่เจียวทงต้าเฉเพราะว่ามันเปลี่ยนไปสายสิบเอ็ดได้นะคะ วิธีการดูก็คือดูตัวเลขตรงนี้ได้เลยแบบนี้ เปลี่ยนเป็นสายสิบเอ็ด เซี่ยงไฮ้ไม่มีบันไดเลื่อน แล้วเราก็นั่งไปลงดิสนีย์แลนด์สถานีสุดท้ายเลยนะคะถึงดิสนีย์แลนด์แล้วค่ะ ก็คือเดินออกมาจาก เอ็ม อาร์ ที ก็จะถึงดิสนีย์เลย น่ารักไหม ช่วงนี้เขาเอกกับฮาโลวีนอยู่ด้วย น่ารักมาก ทำการส่งน้องๆเข้าไปเล่นดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็คือจะเดินเล่นอยู่หน้าดิสนีย์แลนด์แบบนึงแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไปในเมืองกันไปแบบนั่งเล่นคาเฟ่กรุบกริบกันนะคะทุกคน ตลอดทั้งทางก็คือมีแต่แบบคนแต่งตัวฮาโลวีนมานะคะ ช่วงนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อาจิ มีโซน Toy Story ด้วยค่ะ
เราไปหาอะไรกินก่อนไหม
ทุกคนมีคนแต่งตัวเป็นไก่ด้วยนู่น น่ารักมาก ล้มละลายแน่ๆดู โอ้โห น้องน่ารักมากก็คือใส่มืออันนี้เป็นตุ๊กตานะคะ ก็อย่างงี้ สุดน่ารักสุดๆ ที่ผูกผมลายดัฟฟี่น่ารักมาก แล้วก็นี่มี Toy Story ด้วย ดูหมวกโดนัลด์ดักแม่ลองเร็วหมวกโดนัลด์ดัก ลองสิ เอ๊ะน่ารัก นี่ที่นี่ของเยอะกว่าที่ฮ่องกงอีกนะคะ ดูดิ นี่น่ารักอะของดัฟฟี่อะ ตุ๊กตาที่นี่นะคะ เขามีเยอะกว่าที่ฮ่องกงเยอะมาก อยากให้ดู หมวกเขาคือมีหลายลายมากนะคะ คือแบบคนบ้ามิกกี้เมาส์อย่างเราต้องตายอ่ะ เพราะว่าน้องมีเยอะมาก ก็คือว่าคุณแม่ได้หมวกดัฟฟี่ไปเรียบร้อย แต่เราก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะเป็นมิกกี้หรือเป็นดัฟฟี่ดี pin ดิสนีย์น่ารักมากเลยนะคะ คือว่าที่ฮ่องกงอ่ะเราซื้อมาเป็นลายนี้แต่แบบทุกคนลายวินนี่เดอะพูน่ารักมาก ก็คือดัฟฟี่น่ารักมาก มีหลายลายเลยดิสนีย์เซี่ยงไฮ้คือของเยอะจริงๆ นี่เรากะว่าเราจะเอาเป็นคุณปู่อันนี้ไปหรือไม่ก็อันนี้ของมิกกี้ นี่ก็น่ารักอ่ะ ใครชอบดัฟฟี่ก็คือแนะนำให้มาดิสนีย์เซี่ยงไฮ้เพราะว่าของเขาเยอะจริงๆเรากำลังคิดอยู่ว่าเราเอามิกกี้ตัวนี้ดีไหมก็คือว่า คิดอยู่ เสียตังค์เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยคุณแม่โดนไปแล้วค่ะ แล้วถุงเท่านี้ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาคุณแม่ไปกินข้าวกันก่อนนะคะคุณแม่อยากกินอะไรคะ หลังจากที่คุณแม่เสียตังค์ไปแล้วพาคุณแม่ไปกินข้าวได้
That night was incredible, so were the decibels. Couldn't hear my thoughts.
ตัดสินใจมากิน Blue Frog นะคะ อันนี้ก็เป็น feel แบบอาหารฝรั่งต่างๆ สปาเกตตี้สเต็ก เป็นซุปเห็ดแล้วก็มี สลัดอกไก่ด้วย เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า เริ่มได้ อร่อยไหมคะ ยำ ก็มีซี่โครงหมูนะคะ
เขาจะอยู่ห้องคนไทยใช่ไหม แล้วแต่คนสูงเท่าไหร่
โอเคกินข้าวเสร็จแล้วนะคะแต่ว่ากินข้าวไม่กินหวานไม่ได้เดี๋ยวเราอ่ะจะพาคุณแม่ไปกินขนมต่อก็คือร้านเนี้ยมันจะเป็นแบบเป็นโยเกิร์ตใส่ไข่มุกใส่พุดดิ้งอะไรอย่างงี้คือที่หางโจวก็มีแต่ว่านั่นแหละอยากกินก็เลยเดี๋ยวพาคุณแม่มากินนะคะเพราะว่าที่ดิสนีย์แลนด์ก็มียี่ห้อนี้เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปดูดัฟฟี่ให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนฝากซื้อแต่ว่ายังไม่เจอตัวที่เพื่อนอยากได้เดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวจะไปดูอีก shop หนึ่งให้เพื่อนนะคะ คือว่าผิดคาดในนี้มันมีแต่ชิปกับเดลไม่ค่อยมีดัฟฟี่ ก็เลยเพื่อนอดนะคะแม่โดนชิปกับเดลตกโดนอีกแล้วนะคะจ่ายตังค์มันสะดวกมากตอนนี้มาจีนคือสามารถใช้เงินจาก True Money ได้แล้วนะคะเราแวะมากินเป็นโยเกิร์ตอันนี้นะคะ ก็คือเคยกินที่หางโจวแล้วมันเป็นแบบโยเกิร์ตใส่พวกคอนเฟกต์แกรโนล่าบาบรา ก็คือเราสั่งเป็นโยเกิร์ตรสนี้ไปนะคะบลูเบอร์รี่จ่ายตังค์ก่อน นี่เรียบร้อย แล้วก็จะได้เป็นอันนี้มา นี่ได้มาแล้วเป็นโยเกิร์ตผสมบลูเบอรี่แบบนี้นะคะ รสชาติมันคือโยเกิร์ตผสมกับสตรอเบอรี่นั่นแหละ ก็มีไข่มุกด้วยนะคะทุกคน อืมอร่อยดีหนึบๆ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวกันที่ซินเทนตี้นะคะเพราะว่าน้องๆออกจาก park มาแล้วแล้วน้องๆหิวมากก็เลยจะพาน้องไปกินข้าวกันที่ซินเทนตี้แต่ว่าไม่รู้ว่าตรงนั้นมีอะไรแต่รู้ว่ามีห้างแค่นี้แหละเดี๋ยวพาเข้าไปกินในห้างกันนะคะ แล้วเราก็นั่งรถไฟกลับไปแถวตรงนั้นจิงตรงลู่กันนะคะไปหาข้าวกินกัน ก็คือเดี๋ยวเราอะนั่งไปลงตรงอีต้าฮุยจือซินเทียนตี้ตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันมีห้างนะคะ คือใครสายคาเฟ่มาคือแนะนำตรงแถวโซนนี้นะคะชื่อว่าซินเทียนตี้นะคะก็คือแบบคาเฟ่ทั้งทางแบบนี้เลยแล้วก็ถ่ายรูปได้ทั้งทางอ่ะเพราะว่าแบบร้านอาหารร้านขนมเยอะมากเราจะพาทุกคนไปกินข้าวหน้าเป็ดกันก็คือเดินจากตรงนี้ไปประมาณหกร้อยเมตรก็จะถึงนะคะตามในแมปเลยคาเฟ่เต็มสองข้างทางแล้วก็มีพวกแบบขายร้านเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆน้ำหงน้ำหอมแถวนี้ก็มี เราพาทุกคนมากินร้านนี้นะคะร้านชื่อหนันจิงต้าไผ่ตังที่เป็นเกี่ยวกับเป็ดทั้งหมด ที่ผลิตอะเขากำลังทอ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปกินไอติมกันค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ อากาศเย็นมากแล้วก็เราก็ใส่นี่ สั้นมาก แต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปกินไอติมเจลาโต้กันนะคะ ใช่ไหมคะคุณแม่ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปกินแล้วก็พาคุณแม่ไปเดินช้อปปิ้งเที่ยวเล่นนิดหน่อยก่อนกลับโรงแรมนะคะ ที่เซี่ยงไฮ้เขาก็จะมีพวกบัสแบบนี้ชมเมืองได้ด้วยนะคะนี่วิวที่เซี่ยงไฮ้คือจะคนละแบบกับหางโจวเลยเขาก็จะเป็นแบบ ร้านอะไรแบบนี้แต่ถ้าที่หางโจวก็คือจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะ ก็คือว่าที่หางโจวอะไอ้ร้านพวกแบบอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเยอะถ้าเกิดว่ามันจะมีมันจะแบบอยู่กันแยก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 แบบเป็นแบบแยกกันไปเลยอะที่หางโจวแต่ที่เซี่ยงไฮ้ก็คือแบบ มีเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็พวกร้านน้ำหอมอะไรพวกอย่างเงี้ย ก็เยอะมากพาคุณแม่มาดูน้ำหอมยี่ห้อนี้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นห้างของแบบแถวซินเทียนตี้เลยคือมันจะเป็นห้างติดติดกันทุกคนสามารถเดินต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็พาคุณแม่มาเดินตลาดนัดเล่นๆคนคือมุมนี้เขาจัดเป็นแบบเทศกาลไวน์หมดเลยนะคะก็คือแบบไวน์เยอะมาก ก็จะมีแบบขายไวน์อย่างนี้นะคะตลอดแบบทั้งทางเลยแล้วเราก็แวะมาดูเสื้อแบรนด์นี้นะคะ แล้วเราก็แวะมาดูเสื้อผ้าของกอมกันต่อนะคะ นี่ก็คือว่าอยากซื้อเสื้อให้น้องใส่ก็เลยมาดูกัน นี่นะคะ เสียตังค์ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ โรงแรมกันค่ะ จะซื้อตั๋วก็ซื้อง่ายๆนะคะ แล้วก็แบบไปสถานีที่อยากไปแล้วก็จิ้ม แล้วก็กดจ่ายเงินสดก็ได้แต่เรามี Alipay เพราะงั้นเราจ่าย Alipay ไปจบๆ เราลง เอ็ม อาร์ ที สายสิบกลับไปที่หนานจิงตงลู่กันนะคะ ก็คือคำถามประจำวันว่าประเทศเซี่ยงไฮ้ไม่ทำบันไดเลื่อนหรอคะนี่ โอ้โห ก็มากินชานมไข่มุกต่อนะคะ ชานมไข่มุกร้านนี้คือใครมาจีนต้องสั่งอ่ะ พูดเลยร้านชื่อว่าอีเตียนเตียนนะคะ คือแบบอร่อยสุดๆ แล้วเราก็ต้องแบบเพิ่มไอ้นี่ด้วยนะ ไข่มุกเลยของเขาคืออร่อยแบบสุดยอด เอามาเลยชานมไข่มุก ตอนนี้เราจะเดินกลับโรงแรมกันแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็คือยมละ สภาพแม่ไหวแล้วนั่นเลยนะคะ คุณแม่เนี่ยคุณแม่บอกแม่อร่อยไง นี่แม่อร่อยเยอะ
อืมแม่อร่อย
แต่หมดแล้วนะ ไม่